กลับมารายการคัมภีร์วิถีรวยนะครับอย่างที่บอกไปช่วงที่แล้วว่าอาหารที่ดูเหมือนจะยากแต่ว่าสามารถทำกินเองได้ที่บ้านอย่างข้าวมันไก่วันนี้เราสามารถทำเองได้ที่บ้านแล้วเพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราครับคิดค้นนวัตกรรมข้าวมันไก่พร้อมหุงทำได้เองที่บ้านโอ้โหไม่ธรรมดามากเลยนะฮะโอ้ยวันนี้ต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับอยู่กับเราแล้วครับคุณโดนัทสวัสดี
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับคุณโดนัทครับผม
ะ
สวัสดีค่ะ
เดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมิเลย
มาไกลมากจากชัยภูมิฮะชื่อ
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่ inbox เข้ามาในรายการของเราด้วย
ใช่
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ชื่อคุณโดนัทแต่ว่าขายข้าวมันไก่นะฮะ
ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ได้ขายโดนัทนะ
สุดยอด
เหร
<laughs> อ่า
คะ
อคะ แล้วเรามีแบรนด์ชื่อข้าวมันไก่ของเราว่า
ข้าวมันไก่พร้อมหุงค่ะ
ข้าวมันไก่พร้อมหุง
เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยค่ะตอนนี้
ค่ะที่มาที่ไปเป็นยังไงอะคะคุณ
นั่นน่ะสิ
ก็คือตอน
โดนัททำไมถึงมันกลายมาเป็นแบบนี้ได้
นั่นน่ะสิฮะ
ก็คือตอนแรกอะ คือร้านเรา ใช่ไหมคะ จะเป็นทางผ่านแบบไปแบบเที่ยวเมืองเลย หรืออะไรอย่างเงี้ย
คืออยู่ที่ชัยภูมิเนาะชื่อร้านอะไรครับชื่อร้านอะไรบอกก่อนนะ
แล้วลูกมีลูกค้าใช่ มีลูกค้า เจ๊พรข้าวมันไก่นะ
เจ๊พร
อ่
คะ
ข้าวมันไก่
า
ค่ะแล้วคราวนี้ลูกค้าก็คือแบบอยากกลับ
อ่า
เอาซื้อกลับไปกินที่บ้านน่ะค่ะ แต่คราวนี้เขาบอก "อุ๊ย เดี๋ยวมันบูด" อย่างเงี้ย ก็เลย
อือหือ
ไม่เอาดีกว่า เราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นช่องทางหนึ่ง
ค่ะ
ที่เราน่าจะทำ แต่คราวนี้พอช่วงโควิดอะค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า อ้าว แย่แล้ว โรคระบาดเยอะ อย่างเงี้ย คนก็ไม่ค่อยอยากออกจากบ้าน อย่างเงี้ย เราทำยังไงให้แบบเหมือนรู้สึกว่าได้ทานข้าวเหมือนแบบที่ร้าน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เออเหมือนมาร้านเจ๊พรอ่ะ
เราก็เลยทำเป็นดใช่คือ
อ่า
เออ
รสชาติอะเหมือนที่ร้านประมาณ
อ่า
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะก็คือยังอร่อยเหมือนอยู่ที่ร้านเลยใช่ไหมฮะเออ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เลยกลายมาเป็นนวัตกรรมตัวนี้ใช้เวลาในการคิดค้นนานไหมคะ
ใช่ค่ะ คือตามจริงเราคิดนานแล้วนะคะ ประมาณหลายปีแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ ไม่กล้าที่จะลงทุ กล้าที่จะทำ
แสดงว่าพอเจอวิกฤตไม่ได้ละต้องทำละ
เริ่มเลยใช่ค่ะ ประมาณเดือนเดียวแค่นั้นเองค่ะ
อุ้ยเดือนเดียวสามารถออกมา
โอ้รู้เรื่องเลย
ใช่ค่ะคือเรา
เป็นแพ็กเกจอย่างนี้เลยเหรอครับ
โอ
คิดไว้แล้ว แต่ว่า
้
อุ้ยเก่งจัง
เรายังไม่ลงมือทำ พอเรารู้ว่าพอมีวิกฤตเราก็ทำปุ๊บเลย
อ่า นี่ไงในวิกฤตมีโอกาสเสมออ่ะไปดูสินค้าดีกว่าว่า
ค่ะ ได
ข้างในผมผ้
มีอะไรกัน
ม
คุณ
บ้าง
ขอของแกะได้เลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมขอแกะนะครับอันนี้อู้แพ็กเกจน่ารักมากเลยครับดูดิฮะ
คุณดรีมเปิดเปิดได้เลยค่ะ
เนาะ
อ่าแพ็กเกจน่ารักอ่าข้างในนะครับแกะออกมาโอ้แพ็กเกจ
ค่ะ ก็จะมี
มีข้าว
มี
อ๋อเป็น
ข้าวค่ะใช
มีข้าวแบบนี้หน้าตาแบบนี้ใช่
เซตแบบนี้เลยนะ
่
ไหมครับ
ข้าวค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้ม สองห่อ
แบบนี้อ่า น้ำจิ้มอ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้
ใช่เดี๋ยวเราแกะ
แล้วมีอันนี้ด้วยอ่ะอันนี้คืออะไร
ชมเห็นแบบนี้
มีผักอบแห้งค่ะ
อ่ะ
อ๋
อันนี้ใส่ตอนหุงข้าวใช่ไหมครับ
เป็นใช่ ก็คือแกะเลยนะคะเดี๋ยวลองดู
อนี่อย่างนี้ โอเค อ่ะ
ค่ะ เดี๋ยว
แกะเลย
ฉีกเลยไหมคะ
คุณโอ เดี๋ยว เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวค่ะฉีก
อันนี้คือมันเหมาะสำหรับกินสักกี่มื้อกินกี่จานกี่ถ้วยได้ครับ
ก็กินได้สี่ถึงห้า จานน่ะค่ะ ครั้งหนึ่งใช่
อ๋อสี่ถึงห้าจาน
เดี๋ยวอย่างแรกเดี๋ยวขอแสดงวิธีทำเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราแช่
ได้ค่ะ
นี่ดูนะฮะว่าทำกันง่ายๆเลยนะครับ
ถ้า ถ้าคนถ้าคนอยากแบบว่าให้ข้าวแบบนิ่มเหมือนที่ร้าน ก็คือแช่ไว้ แต่ว่าวันนี้เราสาธิตนิดหนึ่ง
อ๋อ
ก็คือเราซาวข้าว ใช่ไหมคะ
อ่ะแช่ไว้ก่อน
ครับ
ซาวข้าวได้เลย
อ่า
ค่ะ เดี๋ยว
ก็เหมือนเวลาที่เราซาวข้าวปกติอะเนาะเออแบบเนี้ยหุงข้าว
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
อ่
ปกติ
หุงข้าวปกติเนาะอย่างเงี้ย
า
ใช่ไหมคะ
เออ
แล้วเราก็เอาน้ำออกให้เยอะที่สุดค่ะ ต่อไปเนี่ย
อ๋อ
เรา
ค่ะ อ่ะอันนี้หน่อย
ค่ะ
อ่ะ ให้เห็นข้าวแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ต่อไปเนี่ยก็คือเราตวงน้ำ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
นี่
ใช่ไหมคะ
ครับ
เทใส่ลงไปได้เลยค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ
ค่ะ แล้วต่อไปคุณโอ๋คะ ก็คือน้ำปรุงค่ะ
ค่ะ น้ำปรุงก่อน
ใช่
อ๋อหมายถึงว่าใส่
นะคะนี่น้ำปรุง
ค่ะ
ในข้าวเลยเหรอครับ
สีนี้
ใช่ค่ะ น้ำปรุงจะเป็นสีตัวนี้เราผ่านอย.
แล้วแกะเลยอ่ะ เดี๋ยวให้คุณโดนัทอ่ะนี่มีที่ฉีกมีที่ฉีกมีที่ฉีก
แล้วนะคะ
นี่ ไปเลย
แต่ว่าจะฉีกยากนิดหนึ่งคุณหนู
อ่ะตัดเลยนะคะ
ใช้กรรไกร
โอ้
ตัวนี้เรา
นะแสดงว่าตัวไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยนะเนี่ยน้ำปรุงเนี่ย
ใช่ๆตัวนี้ค่ะ คือตัวที่ทำให้รสชาติอร่อย
อ๋อหมายถึงว่าให้ข้าวอร่อย
คือแค่เติมแค่น้ำอะค่ะ ก็คือได้เลย
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เราผ่าน อย. แล้ว ร เรียบร้อยนะคะ รับประทานได้
อ่า
แล้วเราก็ผสมนิดหนึ่ง
อ่านี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อ แบบนั้นเลย
ผสมนิดหนึ่ง
นี่หน้าตาจะเป็นอย่าง
อ่ะแล้วหลังจาก
ค่ะ
นี้
นั้นนะคะ
หลังจากนั้นเราก็เทข้าวลงไปเลยค่ะ
นี่นะครับ โอ้หอมมากเลย
นี่
อ่าใส่ข้าวเข้าไป
โทษนะคะ
ครับผมใส่ครับ
ใส่ลงไปเลยค่ะแต่
คือง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอครับ
ง่ายมากเลยค่ะ
และอันนี้ได้ไหมฮะ
อุ้ยคนทำกับข้าวไม่เป็นก็ทำได้นะเนี่ยเพราะว่ามีวิธีบอกอยู่ติดอยู่ข้างกล่องด้วยนะคะอ่า
ทำได้ค่ะ ใช่ค่ะ ต่อไปก็เทผัก
อ๋อ
เรามีผักให้คือได้ฟีลเหมือนแบบที่ร้านเลยค่ะ
เทผัก
อ่ามาเลยอ่าเอาผักใส่ลงไปด้วย
นี่ ค่ะ เนี่ยค่ะ คือเสร็จแล้ว เราก็หุงได้เลย
ปิดฝา
ปิดฝา
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่าปิด
ถ้า
เรียบร้อย
ฝา
แล้วเราก็เอาไก่ใส่ลงไปในนี้
อ่าอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เอาไก่มา เพราะว่า
อ๋อ
ค่ะแต่ไก่เนี่ยคือคุณต้องไปซื้อเองนะถูกไหมแล้วแต่คุณชอบคือ
ใช่ค่ะใช่ๆ
โอ้
เราไม่มีไก่ให้คุณนะคะ
คุณเอ้ย
เราจะได้แค่ข้าวนะคะ
โอ้
ใช่
แต่ว่าข้าวเนี่ยทานได้หลายคน
คุณ
อ๋อ
มาก
ถ้าเกิดว่าจะลองเปลี่ยนจากไก่เป็นอย่างอื่นก็แล้วแต่คุณเอาไปปรับเปลี่ยนได้แล้วพอเวลา
ได้ได้ค่ะเอาเป็นหมูก็ได้
เวลาผ่านไปใช้เวลาอบกี่นาทีนะคะ
ก็
ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบนาทีหุงข้าวปกติ
ก็คือเหมือนหุงข้าวปกตินะ
อ่าแล้วพอเสร็จเรียบร้อยผ่านไปยี่สิบถึงสามสิบ
เป็นอย่างงี้เลยค่ะ
นาทีนี่คือ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับรายการของเราสุดยอดเลย
ข้าวมันไก่ ไวมากอะ
ไวมากเลยนะฮะ
ไวมากค่ะ
เป็นหม้อมหัศจรรย์นะคะ
ชิมเลย
อ่าเราสามารถชิมได้เลยใช่ไหมครับ
นี่
ได้เลยค่ะ
โอ้ซาร่ามสุดยอดเลย
คือถ้าคุณถ้าคุณสั่งซื้อตอนนี้เนี่ยนะคะรีบกดมาเลย
เอารีบ
ใช่ค่ะ
เราแถม
เลย
ตอนนี้เรามีโปรให้นะคะ
ไก่ให้คุณอีกแต่ต้องถามเจ้าของเองนะ
อยากจะทราบมากเลยครับว่า
เรามีโปรให้
เออ
กล่องอย่างนี้เนี่ยมันขายราคาเท่าไหร่ยังไงครับ
ขายกล่องละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทสามารถ
ได้สี่ถึงห้า จานก็
สี่
โอ้โ
คือตอนนี้เรามีโพรโม
ถึงห้าจาน
ห
ชันซื้อ ถ้าซื้อ สอง กล่องเนี่ย เราแถมน้ำจิ้มให้ขวดหนึ่ง จะเลือกเป็นน้ำจิ้มไก่ทอดหรือไก่ต้มก็ได้ แล้วเราส่งให้ฟรีด้วย
อ๋อคืออันนี้มันสามารถเก็บไว้ได้นานทั้งหมดกี่วันคะ
อ๋อ
เก็บได้นาน หนึ่ง ปีเลยค่ะ
หนึ่งปีแต่ขอย้ำว่าไม่ใส่สารกันบูด
ใช่ ไม่เลยค่ะ เพราะเรา
ค่ะ
อ๋อ
พาสเจอร์ไรซ์มา
นี่เพราะ
ค่ะ
อ๋อแต่ว่า
ฉะนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชิมนะคะ
คือตัวข้าวเนี่ย
อ่าโอเคอ่ะให้ชิม
อ๋อแต่ว่าตัวข้าวนี่คือไม่ได้แถมน้ำจิ้มน้ำจิ้มต้องซื้อแยกใช่ไหมครับ
น้ำจิ้มเราต้องซื้อแยกค่ะ ขวดละ สามสิบเก้า บาท แต่ว่าในรายการเราแถมให้นะคะ
แต่เขามีมันมีน้ำจิ้มข้าวมันไก่ด้วย
นี่ไงน้ำจิ้มข้าวมันไก่มีข้าวมันไก่ทอดคุณโอ๊ต
เออ คือในกล่องอ่ะมันมีน้ำจิ้มข้าวมันไก่ให้สองซองไงแต่ถ้าเกิด
เอาละเอาละ
ใช่ค่ะ
ว่าคุณอยากจะได้น้ำจิ้มไก่แบบนั้นคุณก็สั่งซื้อเพิ่ม
ครับ
ค่ะ
เออ
อ๋อ
อันนี้อาจจะ มันอาจจะไว้นานนิดหนึ่งนะคะ นี่คือตัวนี้
โอ้ข้าวนี่แบบว่าดูสวยมากเลยแล้วก็เนื้อไก่นะคะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ ลองชิมได้เลยค่ะ
อันนี้ให้ชิมใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ น้ำจิ้มอยู่ตรง
โอ้
นี่ข้าวนี่เหมาะกับการที่แบบว่าเคี้ยวง่ายๆเลยนะ
นั้นนะคะคุณดรีม ใช่ ๆ มันเป็นข้าวนิ่มไหมคะ
หุยข้าวอร่อยมากเลยอ่ะ
เออใช้เวลาในการหุงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
ข้าวนิ่มไหมคะ? อันนี้คุณดรีมต้อง ต้องชิมกับน้ำจิ้ม
เฮ้ยข้าวมีรสชาติข้าวดี
ตัวหลักๆเนี่ยคือน้ำจิ้มหลักๆใช่ไหม
ใช่ค่ะน้ำจิ้ม
อ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มดูเมื่อกี้คุณชิมแบบไม่มีน้ำจิ้มดิฉันชิมแบบมีน้ำจิ้ม
อันนี้ไม่ได้เฟกนะผมพูดจริงข้าวมีรสชาตินี่คุณ
อร่อยใช่ไหมคะ?
อ๋อดีดีดีอร่อยอร่อยอร่อยเลย
ค่ะ
อืม
เฮ้ยอร่อยนะ โอเค
ได้
นี่ นี่มีไก่ค่ะ ตอนนี้เรามีน้ำจิ้มที่ไม่มีน้ำตาลค่ะ
สุดยอด
เอาติดเอาน้ำจิ้มยังไงน้ำ
อุ้ย
เนี่ยน้ำจิ้มไก่ไก่ต้มได้ค่ะ
จิ้มสำหรับคนที่เป็นเบาหวานก็ได้
อืม
อ่ะพี่โอชิมน้ำจิ้มหน่อยสิพี่โอ
น้ำจิ้มที่ไม่มีน้ำตาลค่ะคุณหนู
คือจริงๆนะต้องบอกว่าเขามีน้ำจิ้มทั้งหมดสี่แบบนี้นะคะ
ใช่อะ
ด้วยความที่เวลาของเราจำกัดขออนุญาตนะคะชิมแบบรวดเร็วนิดนึงนะคะคุณ
เอาเร็ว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  เร็วเลยอันนี้อันนี้แบบไม่มี
เออดิฉัน
อันนี้
น้ำตาล
จะไปเชียร์มวยที่ไหนคะคุณ
จิ้มได้นะคะ ใน ในตัวเนี้ยค่ะส่วนมากลวกจิ้ม
อ่าอันนี้ไม่มีน้ำตาล
เขาจะนิยมจิ้มกับลวกจิ้มอะค่ะ
อืมเรานี่บรรจงเหลือเกินเพราะคุณด้วย
ขอกินแบบง่ายๆก่อน อืม
เป็นไงครับ
ได้ไหมคะ
แตกต่างกัน
แตกต่างเพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลเราจะ
อืมคนละรสกันเลย
อันนี้คือ
ใช้
ใช่
เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานก็กินได้ทานคี
ใช่เบาหวานแล้วก็
อันนี้มันจะ soft
โตก็ได้
ทานคีโตใช่
ลงมาหน่อยนึงแต่ว่าอันนี้จะ
อืม
ค่ะ
มีความเข้มข้น
อันนี้จะเป็นสูตรเข้มข้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ไหนนะคะ
ก็คือเพจทางร้านเจ๊พรข้าวมันไก่นะคะหรือว่า add ไลน์ได้ค่ะตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้าสองเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดสี่ห้าสี่นะคะ
นี่ข้างหน้านี่เลยนะครับ หน้าจอนี่เลยนะครับ
อ่
ตอนนี้
Facebook
า
เรามีโปรโมชั่นค่ะก็คือซื้อสองกล่องเนี่ยเราแถมน้ำจิ้มให้ขวดหนึ่งส่งฟรีค่ะ
ซื้อสองกล่อง อ่า
สุดยอด
ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ
ค่ะเฉพาะสิ้นเดือนนี้นะคะ
โอ้โห เฉพาะสิ้นเดือนนี้นะครับผมโอ้
อ่านะคะแล้วก็โควิดที่ผ่านมาถือว่าช่วยเราได้เยอะเลยไหมคะให้บทเรียนกับเรา
ช่วยได้เยอะเพราะว่าเราเนี่ยก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราทำตัวนี้ขึ้นมา
ค่ะ
โอ
ค่ะ
โอ้เค
สุดยอดวันนี้ขอบคุณพี่โดนัทมากนะครับผมผม
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะข้าวมันไก่อาหารจานด่วนมาเร็วไปเร็วใครสนใจก็สั่งซื้อได้ตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อร่อยจริง ๆ ครับย้ำนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามีเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธามาฝากสักครู่ค่ะ
ครับผม